เดี๋ยวผมพาไปชายแดนแถวแถวแม่ละมาดคะเนจื้อจังหวัดตากงานถนัดผมเหมือนกันเรื่องชายแดนนะครับพาไปดูเรื่องของหน่วยเฉพาะกิจทหารพรานที่สามสิบห้าแต่ภารกิจครั้งนี้ครับไม่ได้พาไปจับรถจับเรือจับยาหรอกครับเป็นอะไรตามมาดู ที่เห็นอย่าตกใจว่าคนสวน
ค่ะ
นี่กำลังพลของหน่วยเฉพาะกิจทหารพรานที่สามสิบห้า สนิทชิดเชื้อกันตอนผมไปฝากฝังทำงานอยู่ตามชายแดนนะฮะพวกพี่ๆเขาเองเนี่ย
ค่ะ
ว่างจากการเดี๋ยวจะอันนี้ขอเคลียร์ก่อนนะ ข่าวนี้ผมก็ลงโซเชียลไปเหมือนกันหลายๆคนก็ตั้งกระทู้มาถามผมว่าดูซิว่างงาน
ค่ะ อา
ปลูกผักแจกไม่มีงานทำฟังผมก่อนใจเย็นๆพวกพี่ๆเขาเองเนี่ยนอกจากเวลาการที่จะเดินลาดตระเวนเชิงคุณภาพเพื่อเล็งผลในการจับสิ่งผิดกฎหมายในพื้นที่รับผิดชอบแล้วตอนเขากลับมาที่ฐานนี่คือฐานนะฐานคือบ้านนั่นแหละแล้วก็มีด่านความมั่นคงเขาก็ว่างอากาศมันก็ดีก็คิดผบร้อยเขาคิดได้ว่าเอา
ค่ะ
หน่วยในสังกัดเอาเมล็ดผักสลัดมาปลูกดูซิอากาศดีอย่างนี้เมื่อปลูกเสร็จปุ๊บหนึ่งกำลังพลได้รับประทานแต่รับประทานเสร็จปุ๊บคราวนี้แต่ละคนพักหลังผลผลิตจริงๆเขาตั้งใจครับตั้งใจจะแจกคุณศศิพิมลท่านผู้ชมครับ
ค่ะ เยอะไปอะ อ้อ
คราวนี้ให้ว่าจอดจุดตรวจจุดสกัด
ค่ะ
แจกผักไปกินบ้าน
อาแทนที่ว่า
เขาเรียกว่าโครงการจุดตรวจปันสุขมีแล้วแบ่งปันผักสวนครัวริมรั้วฐานปฏิบัติการไม่ใช่ริมรั้วกินได้นะริมรั้วเขาเป็นไม้ไผ่กินไม่ได้
อา ค่ะ อา
นะฮะก็มีการแจกกันเพราะว่าเล็งเห็นว่า พี่น้องประชาชนเนี่ยพูดกันตรงๆนะ ทานอาหารมื้อหนึ่งมันต้องมีผักปลานึ่งก็ต้องมีผักปิ้งเนื้อก็ต้องมีผักอ่ะเอาผักของฐานไปกินนะฮะเอาโฆษณาเขาหน่อยอยู่จุดตรวจจุดสกัดบ้านห้วยแห้งหมู่ที่เก้าตำบลคะเนจื้ออำเภอแม่ละมาดจังหวัดตากนะครับเจอพี่ๆชกทหารพรานสามสิบห้านักรบชุดดำ
ใช่ อืม
ไม่ต้องวิ่งหนีนะฮะเอาถุงไปด้วย
อา ปกตินี่ถ้าเกิดว่าเจอด่านเนี่ยคุณ ดิฉันกำลังจะพูดว่าถ้าปกติเนี่ยถ้าเจอด่านนะเขาจะแบบโอ๊ยเลิ่กลั่กแล้ว
เลิกลากเหรอ เลิกลากเหรอ
เอ๊ะ ตรวจอะไร โอ๊ย จะเสียเวลาไหม
<laughs> อ่า
เอ๊ะเนี่ยคุณจะอะไรกันนักหนา อันนี้นี่คือถ้าเป็นดิฉันไปนะ
ครับ
จอดเลยจ้ะ จอดก่อนถึงด่าน
เรียบ
แล้วก็ถือถุงลงไปเลยจ้ะ
แมคโครแมคโครไม่แวะแล้ว
ไม่แวะค่ะ นะคะเพราะว่าอันนี้นี่อย่างน้อย
แวะฐานนี่แหละ
ๆ เนี่ยเอากลับมาทำผักสลัดได้เลยคุณทำสลัดผักทานได้เลยนะโอ้โฮ
อ่า ครับ ใช่ฮะในโซเชียลเองก็ได้ผลตอบรับดีนะครับแต่ละคนก็ฝากขอบคุณไปถึงพี่ๆทหารพรานเฉพาะกิจทหารพรานสามสิบห้าด้วยหน่วยกำลังอยู่ที่คะเนจื้ออำเภอแม่ละมาดมีกิจกรรมดีๆก็ส่งมาครับจะช่วยประชาสัมพันธ์ให้นะครับ